คิดว่าผู้ชายสิหรอกผู้หญิงสิบ่น่ะ โอ้ ยาย ว้าทูพี่น้องเอ้ย ขึ้นกก ไม่สูงแท้นี่คือสร้างขึ้นได้แท้นี่ <laughs> โอ้น้องโม ผมแม่น้องโมป่ะให้วัดนี้เลย อ่ะ
ขอบใจ
แบ่งกันน้องมิตานะแม่เด้อลูกหลานใช้น้องมัว อ้าโจ้พี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาบาดนี่ เนาะ แน่นหนาถาวร เต็มไปด้วยดิน ลูกปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องบ่ได้มาหลายมือหลายวัน มาทางนี้ เรียบร้อยเนาะทางมาบุญบันป่า อ่ามีงบประมาณจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ได้จ้างทาง สร้างเนาะหรือว่าทางประตู อาญาติพี่น้องเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันแก่สะดุดไทยตาก แดดตากฝนอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะเอาดินเขาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อใจบุญเบิดทุกท่านเนาะที่ร่วมสมทบเข้ามาเนาะ อ่าส่วนทางบุญก็มีอยู่ สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าถ้ารอทางทีมงานสมทบใส่กันเนาะว่า สิมีขั้นตอนหยังต่อไปก็คือและขั้นตอนต่อไปก็จะได้ก่อแล้วพี่น้องเนาะก็ต้องจ้างสร้างเนาะบ่ฮู้ว่าจ้างเท่าใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเขามาเยี่ยมน้องลูกป้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเพิ่นก็นั่งอยู่ห่มค้ามพุ่นแหละเนาะไปหาเพิ่นทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ พบพ้อพบเจอกับช่อง ยูทูบ บ่าวบุญสาละวันวันนี้ก็ได้เนาะ พาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามน้องลูกป้าก่อนพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดกิสังอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ นั่งเฝ้าก้าอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตกก้าตกมุ้งแล้วบ่ไทยหุดนาเรียบร้อยเบิดแล้วบ่ อ่าคือสิบ่นี้เพิ่นเอาดินนี่เนาะ อืม พากันนั่งเฝ้าก้าเฝ้ามุ้งอยู่บ่ คือมารอบนี้แปลก ต่างเก่าหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะแปลกตาบุญหลายอีหลี
สบายดี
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 สบายดีน้อง มินตรา โอ้ชื่อมินตรานี่คือชื่อคือนักห้อง นักห้องจากฝั่งไทยเพลงว่าว
เพลงว่าว
เพลงว่าว
หนังได้ปะ
ว่าวตัวน้อยล่องลอยอย่างประมาณนี้แหละ สบายดีน้องเตี้ยน้องเตี้ยคนโตน้อยคนขยัน เห็นแต่ในคลิปป้าเท่าเนาะน้องลูกปลาก็บ่ใส่ย่อยน้องลูกปลาตากแดดตากฝนบ่
เลย
อืมพากันเอาดินเข้าเพื่อน
เลย
อ่าโมเมนต์เพิ่มอีกแล้วปะจักนี่
อืม
ฮะเบิ่งคือกูบูรูดตันปุก็ มาดูปลาขึ้นจากโลแหละ
นะ บ่ได้ช่างบ่เลยดู
ตอนน่ะตอนแรกก็
เอ้ยเตี้ยกล้ามใจ
โอ้ยหยอกหยอกคนดี
มาดูปลาแตะกอนห้าสิบสองก็ย่านห้าสิบสามห้าสิบสี่เราไปจักนี่
เลย บ่ยังมาหาสิบรู้สึกเจียตอนนี้
เห็นป่ะ
แม่น
เบิ่งคือมันบวมกว่าเก่าอ่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ตอนนี้น้องปลาตุ้ยหนุ่ยแล้ว
เป็นหมู
<laughs> เป็นหมูแหละเออไปได้หมูอิ่มแล้วบ่
ยัง
ยังบ่อิ่มอยู่
ไม่ได้หยอดนะ
บ่ได้ยอดบ่
บ่มีตังค์หยอดอ่ะ
บ่ได้เกลือเพิ่นบ่เดือนนี้นะ
แม่นนะ
อืมน้องมิตาเด้
ยังบ่ได้
ได้แล้วบ่รถถีบน่ะ
ได้แล้ว
อ่านเงินเก็บเองบ่
บ่
เออดีใจนำเด้อ
เด้อ
ได้รถถีบขี่ไปโรงเรียนแหละเออแล้วน้องลูกป้าเด้ซะยังบ่ได้อยู่งัวน่ะ
ยัง
อืมเปลี่ยนจากงัวเป็นควายเป็นหยังบ่ได้มาไถนา
โอ้โหควายจะคิดไปหาพาจะขี่คอไว้
สิไปร้านมาเห็น
ควายแพงกว่าแล้วเนาะ
เนาะ
อืมแต่ทางระบาคนไทยหุ่นนาล่ะบ่
ไทยว่าแล้วก็ไปบ้านเมีย
ไทยไว้ไปบ้านเมียแหละ
แม่นะข้าวก็ยังไม่ทันหวานซ้ำเอาข้าวลงไปไว้แต่คนที่สิหวานไปบ้านเมียนะ
เอาแล้วไปยังน่ะ
บ่ฮู้
อืมแล้วเมื่อบ่เมื่อเวียกบ่
แรงแล้วก็มา
อืม
ข้าวนี่คือสิคำไปจากไปหวานเนาะเอาข้าวลงไปไว้พอไก่ตอด
สิวันก้านี่บ่
แม่น
อืมวันก้าเฝ้าก้าได้บัดนี้เนาะไก่หลายซับไก่เจ้าน่ะบัดนี้นะไก่สิตุ้ยบัดนี้ถ้าว่าบ่เฝ้าเนาะอ่าแต่ละปีก็ว่านนี่ก็เฝ้าแล้วเนาะไปใช้บ่ได้แล้วเนาะ
นะ
ต้องไล่ไก่สิดูว่าไล่อยู่บ่เนาะ
ดูให้หนึ่งลายให้หนึ่งแล้ว
อ่า
มันไกลกันซ้ำ
อืมแต่ละปีตกกาจากตาจากไห้
หลาย
หลายไห้อยู่เนาะอืมเจ้าก็ดำเป็นดีนะ
เป็นอยู่
เป็นอยู่แสดงว่าเป็นบันไดนี่เนาะดำไวอยู่บ่
บ่
น้องเตี้ยนี่บ่บ่ต้องบอกก็ฮู้แล้วบ่น้องเตี้ยนี่
บ่ไหว
เบิ่งคนนี่เฮ็ดเวียกเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามเบิ่งในคลิปกับป้าโธ่ขยันขันแข็งกล้ามเป็นมัดเป็นมัด
นั่นแหละคือว่าเราจะเราเราเองเราบอกกล้ามคือจิตกล้ามเขาตึงวะ
ว่ากล้ามใหญ่แล้วบ่
แม่น
อ๋อก็ได้เฮ็ดเวียกหลายเนาะใช้โซ่เบิ่งหะ สู้กล้ามเบิ่งฮะ อืมไถนาได้เป็นบ่
บ่
ไถนาก็บ่เป็น
โดย
บ่เป็นมานั่นรถดีดไปเลยจ้ะ เห็นไรหน้าแล้วนะ
เคย บ่
นี่ได้สิ
เคยบ่
โดย
เคยรถดีดบ่ รถไถนี่
โดย โดย
อ๋อ
เก่ง
ปีปีที่แล้วบ่ปีใด
สองสามปีที่ค่ะ
สองปีโอ้ยแม่นั้นยังบ่ใหญ่เนาะ
โดย
ตอนนี้ใหญ่
ยังบ่แพ้ไป
ตอนนี้ใหญ่เด้ใหญ่แล้วบ่กล้าบาดนี้
โดย
เดี๋ยวสิเฮียนอีกได้อีกนะเดี๋ยวสิครับลิ้นอยู่เลย
ฮะ มันจะขับอยู่บ่
โดย
อืม โอ้ยทางน้องเป็นตาได้ใส่เฮ็ดนากันบ่
โดย
อ่าหน้าเจ้าบ่ทางอ่าทางหน้าน้องหน้าน่ะเอ้ยหน้าน่ะ บ่
โดย
อืมพอมื้อน่ะเห็นอ้ายเราอยู่หั่นเด้เนาะ
ให้เด้จะปึงอยู่ให้ใหญ่เยอะนี่
ให้ไผ
นี่แหละให้นาเพิ่น
ให้หน้าน้องมินตานี่ โอ้หน้าลายบ่
มึงคอยผมไปดำนี่ก็เอาเลยแนมมึงคันนาแต่ผีสัตว์พุ่น
ละลายละลาย
จะไปดำบ่
ไปแล้วจ้าง
ตังซอย
อืม ต่างจ้างต่างซอย
ซอย แม่น
โดย
อืมเคยไปดำนารับจ้างอยู่เนาะ เจ้าก็ได้
มา
เก่งซะพี่น้องเอ้ย
ไปไกลบ่ได้แต่สิเป็นพักหนึ่ง
ไปไกลบ่ได้
ตอนนั้น ไปแถวนากุจานนี่บ่ ครับไปตอนนั้นเป็น
อืม
น้ำเกลือ
พักหนึ่งเลยขามา
อืม เคยไปดำบ่นาสะพร
บ่
เคยบ่
คือเรายังบ่เคยเห็น
บ่
โดย
เห็นแต่คนเนาะ
บ้านบ้าน บ้านเราอยู่นากุจานน่ะบ่
แม่นน่ะ
อืม
อยู่ในจานนี้
อยู่ในจานพี่
อยู่นาจานพี่เนาะ อืม
เห็นแต่คนแต่ยังบ่เห็นเฮือน
คนเคยเห็นล่ะ
เคยเห็น
เห็นแล้วมาบนบานชุมพร
บ่
นั่นน่ะ
อืม
มาพัวพันกระเด็นไป สะพอนขอถ่ายรูปแน่เบิ่งงูแล้ว
เอาคุณยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่ในโทรศัพท์
เห็นจริงแล้วค่ะ
เห็นตัวจริงเลย
อืม
เดี๋ยวผมไม่ทราบว่า เฮ้ยชื่อ
เออ
จะตายไป
มีไผแหน่มาเยี่ยมมายามให้ลูกปลา
มีแบบวัดแล้วก็แม่ไล่แล้วก็สะบัว
อืม โดยๆ ก็ดินเต็มแล้วเนาะเขาเฮือนเนาะ อืม บ่มีหยังมาฝากวันนี้มีแต่ขนม ให้เบิดนี้เลย อ่ะ
ขอบใจ
แบ่งกันน้องมิตานำแม่เด้อลูกหลานใช้น้องมวยไปใช้น้องมวย
สภาบุตก้าอยู่หน้าทงไผ่ใหม่
ไปเฝ้าตะกร้าอยู่หน้าธงไฟใหม่
อืม
หมายคือว่านั่นน่ะ
น้ำนาไผ่ใหม่เด้
ไฟใหม่บ่
เลย
อืม ไกลบ่หน้ามันไป
ลายนั่นน่าจะนานท่านนี่กับแม่นนี่นะเรา
อืม
โลกของผูกกับแม่น
อืม
อยู่หน้าตะไคร้นี่ เป็นหน้าของสแตง
อืม
มันลำบากแล้ว
เป็นยังเสีย
ให้หัวอย่างเดียวเนาะ หน้าเขาผู้ชายคือใส่ไฮเซโนเขาจนงง
โอ้ละ
<laughs> เสียงหัวเราะพี่น้องเอ้ย อ่า
เอามิ้นกินไหม
กินกินกินขนมซื้อขนมมาฝาก
อ่ะอ่านดูอย่างนั้น
อืม
อ่านบ่เป็น
เรื่องเฮือนซ่านเด้บัดนี้ทางประตูเพิ่นว่าแนวใด
ยัง บ่ฮู้นำกัน
น้องหมู่นำเพิ่นเนาะ
โอ้ ยตกมาท้อง
อืม ยังบ่รู้ค่าสร้างเลยเนาะ
แม่น
สร้างสิก่อนี่เท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้เบิ่งถามกันซ้ำเนาะ
เนี่ย อืม
ทางงบประมาณของ ทางค่าสร้างน้องลูกปลานี่มีเท่าใดเด้ทางทีมงานเราพี่น้องเอ้ยคือว่ายินทางบ่ตูนก็ มีอยู่ทางวงกบว่าซั่นเนาะ แต่ว่าเรื่องค่าสร้างก็ยังบ่มี ทางทางมูลก็มี สองพัน บาทนี่แหละเนาะเก็บไว้อยู่ พวกสิกัดบ่ได้ <laughs> เออเอาข้าวหมูน้องลูกปลานี่ก็แล้วได้นี่เนาะ บ่ได้คายออกมาเลยได้นี่บ่ <laughs> มีนมพร้อมเด้อคนซื้อมาให้เด้อ
น่ะ
มีนม กินอยู่บ่ซะนมซุมื้อนี้
กิน
กินดีอยู่ดีแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะทางน้องลูกปลาเพิ่นดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ ย่านแต่อ้วนโพดแล้ว
กินเพิ่มมื้อละสามซ้ำ
กินเฟอมื้อละสามชาม ป๊าดโต
เที่ยว
<laughs>
ปิดนะพี่นะเพียงก็ปิดหลัง
อ่าปินหลังใส่ปลาลุงเอากินนะพี่น้องเตี้ย ไปปินหลังให้มาพี่ปินมาพี่ ไป
เออเออเอา
เออ เออ เอฟ ซีลายอยู่ได้น้องเตี้ยนี่ฮู้บ่
อาอากาศใหญ่บ่
เอฟ ซี ลายอยู่ได้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาป๊าดโธ่
อากาศใหญ่บ่วะ
เจ็บปาก
ฮะ เป็นหยังก็ ยังน้องลูกปลา
เออเตี้ยว่าอย่าเล่านี้เราขายเคยเยอะจัง
เป็นหยัง เอาให้
แล้วว่าว่าใครจะมากับเราอากาศใหญ่บ่
อืม
มาเบิ่งชื่อนะ
ถ้าไม่ได้มีคือ
ใจลองเบิ่งมั้งค่ะโซ่แข่งกันบ้างค่ะไปใหญ่กว่ากัน
บอก วันนี้เราจะด่าเขาเล่นนี่
หัว
มีการผู้ชายนี่บ่
เป็น
บ้า
จับดูไม่ตาย
เออแม่นอะไรพี่น้อย
โอ้ย
กล้ามเราคือผู้ชายเนาะ
กันเดียวมันเลย
พอเราเฮ็ดเวียกนกเฮ็ดเวียกหนักเด้
ลุมนะ
ธรรมดามาเห็ดเรียกเก่ง
เฮ็ดเวียกเก่งเฮ็ดเวียกหนักบ่เห็นแต่มื้อนั้นเราแบก
เมื่อนี้
อ่าน้ำตุกซาวลิตรน่ะซาวกิโลน่ะ อ๋อ หันตะตัดพี่น้อย
เห็ดกินได้มัน
เฮ็ดกินก็เก่ง
แม่
อืม
หนึ่งดอกกระเจียวให้เคยกินมันเคยนอนรับ
อืม อืม
น้องหลับปึ๊ก
เราเป็นคนเห็น
ปุ๊กเสือเพื่อที่ตื่นจะนอนยังมือ
<laughs>
สักกระโดดมาตื่นตื่นแต่กระโดดมาตื่นตื่นอยู่เอ้าเจ้าอีกเลย
อ่า หน่อย อ่า
ผู้นี้มาสุสานสองแต่บ่เข้ามาหา
อืม
เอิ้นมันจังเข้ามา
อืม
แต่ว่าสิไปเล่นน้ำเตี้ยระวังนี้เดียว
อืม
เตี้ย
พี่น้องหลายมื้อหลายวันบ่ได้มาน้องลูกปลา หลายผู้หลายคนก็ คิดฮอดคิดถึงอยู่เนาะแต่ว่าก็หลายช่องอยู่มาหาเนาะก็เนาะ อ่าทางบ่าวยาวเข้ามาอยู่บ่
มา
อืม
เมื่อหน้าแกงหน่อไม้
อ่าน
อยู่คนดินนำบ่ยาว
อืม
หืออิหยัง
บ่มี
เอาใหม่ดู
ทีมงานขาดแต่น้องมวยเนาะ น้องมวยไปเผาก้า เออน้องมิตาได้แหละยังบ่ได้ตกก้า
ตกดาว
อืมไผซื้อรถรถถีบมาให้เจ้า
แล้ว
เจ้าแก้ว อ่า พี่นาเขาขึ้นขึ้นห้องหยัง
โอ้
ขึ้นมหนึ่งเนาะมหนึ่งก็ได้ขี่รถถีบไปเด้อ
เอ้ยสิบอกหน่อยคันเจ้าบ่อยากเสียงเขาไปโรงเรียนบ่ต้องขาดมหนึ่งทั้งก็บ่ได้เสียค่าเทอมพร้อม ก็บ่ขาดนะ บ่ได้เซ็งเลย
บ่มีไผลักสิบ่ขาด
เฮ็ดแบบใด
อ่ะไปโรงเรียนคุมื้อ
อืม ไปโรงเรียนคุมื้อ
แม่น
วันอาทิตย์ก็ไป
บ่ไปแต่มื้อเข้าหั้นนะ
อืม
แต่ก็ไปโรงเรียนคุมื้อเพิ่นบ่ได้ให้เซ็ง
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปเก็บขี้เหงื่อทาเขา
โอ้ไปแน่เดียวไปสิได้ลงบางยา ยามเปิดโรงเรียนใหม่ ซึ่ง
การเรียนธรรมดา
ตอนเข้าโรงเรียนนี่ฮอดเข้าห้องมหนึ่งตอนบ่ไปเลยทีนี้
อืม
แบบสเตีย
โดย
เราเขาลุกแล้ววันนี้
แล้วเขาลกแล้วจากป่าย่านพาบักยา
<laughs> โดย
ไปได้ลกคือเก่า
อืม
เออลุกกันนี่บ่ต้องคอยเปิดเทอมไปแล้ว
ลกเป็น ลกเป็นบริเวณเนาะ
อืม
ธรรมนำแบ่งเขตเด้ แต่เฮ็ดหัวอีกหัวออมหนองของโรงเรียน สิเฮ็ด
น้องลูกปลาทั้งทั้งพ่ออยู่ฝั่งไทยโทรมาเล่นนำอยู่บ่
บ่
บ่ได้โทรแล้วเนาะ
นะ
อืมแล้วโดนโทรเทื่อบ่หรือว่าบ่ได้โทรเลย
สองสามเดือนโทษทีนึง
เอ้าฮอดสองสามเดือนแล้วบ่ใช่
บ่ โอ้ย
แบตเบิด เพิ่นโดนโทรมาเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นล่ะ
อืม ตั้งแต่บ่บุญอัดคลิปแต่พุ่นบ่จักโทรมากันเนาะ หรือว่ามาโทรมาเรื่อยตอนนั้นบ่
แม่
อืม พอแฝด ของน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยแต่ เอฟ ซี ได้โทรมาเล่นนำดูอยู่บ่
ดูรุ่นแบบ โทรนาหับชายคนหนึ่งว่างแล้วก็โทรมาต่อเลย
อืม
รุ่นแบบขาดสายเลยนะ
ว่า เพิ่นเป็นห่วงเนาะ เพิ่นโทรมาเล่นนำ
โทรมากกันนี่แหละเรื่องอันนี้เลย บ่ให้กินขนมร้ายแล้วอะ
หมอกินขนมหลาย
ตุ้ยพ้นเลย อีน่านี่คือคันขางเป็นปิ่งปลาบอก
อืม
เป็นปลา
ให้ได้ให้ไผกินละให้น้อง มินตาเนาะกินขนมเนาะกินลาได้มินตาเด้อแล้วก็น้องเตี้ย
คอยตู้เย็นนะ
ไปเฮ็ดกับปากนะ
ตุ้ยแล้วบ่
โดย
น้องมวยเนาะ
สี่สิบโลเลยตอนนั้นแค่สลัดเปีย สามสิบปลายเนาะ
อืม
อุ้ยเปิดตัวเดียวเลย
ครับพี่น้องมันนี้มาเยี่ยมมายามนะครับพอกินก็ยากสบายเนาะ ให้ลูกหลานกินเด้อ <laughs> ให้น้องกินเนาะ หากมันบ่เป็นมันบ่อ้วนดอกขนมแบบนี้นะบนซีมานะ มันบ่มี มันบ่หวานแล้วมันบ่หวานนั่นเด้ พวกขนมไขมันหยังนั่นนะ ตุ้ยอะนะ
ขนมไผ่ตอนน่ะซื้อมาไดโนเพียง
จะรู้จัก
ไดโนเสาร์
บ่บ่เป็นไดโนเสาร์ไดโนเพียงตัวสีทองสีเหลืองๆอะไรเดี๋ยวต้องเอาให้ตุกินนะ
อืม
แล้วเป็นโฉบยังไม่ได้แกะมัน
เอาไปอ่าน
ยัดไว้ในตู้เลยสเตียมือน่ะคอยนอนรับ หลักกินขนมแล้วเด้อวะ
อืม
กินจนหมดไปโชว์กูดีเก่งเลย
เชื่อภาษาถึงสามถึงแต่
หลักว่ะ
อืม
กระดาษคืนมันอัดคลิปไว้สเตีย
อ่า
ฝนตกเฮาก็ย่าน แต่เฮาอัดคลิปไว้แต่เบิ่งเห็นแต่สิหัวเว้าเอง
อืมพากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
กินเลย
กินกับเปลือ
ดอกกระเจียว
ต้มดอกกระเจียวไปหาเองบ่
บ่
อืม
ซื้อแม่ไรซื้อให้
<laughs>
มาตัวจับอีกแล้ว
เอาซะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเบิดเวียกเบิดงานแล้วเนาะเฮ็ดทางเฮือนก็เอาดินเข้ากันแล้วเบิดแล้วเนาะ คือว่ายังบ่มีเวียกมีงานอยู่มีแต่ท่าเฝ้ากะ ท่าทาง อ้ายเพิ่นอาบาเพิ่นมาหว่านก้าแล้วก็เฝ้าก้าไล่ไก่บาดนี้เนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเอ้ยเวียกงานเพิ่นก็ อ่าเอาจังได๋ก็ ฝากเบิ่ง อ่ารุ่นต่อไปว่าน้องปลาเพิ่นจะได้เฮือนซาน เนาะ อ่า ตามความฝันได้หรือบ่พี่น้องเราลุ้นนำกันเนาะ
บ่
<laughs> ขอให้ได้ไว้เนาะเฮือนซานลานแปลงของน้องเพิ่นกันก็บ่ได้ใหญ่หลายเนาะ อืม ยังมีใครมาแจ้งข่าวดีบ่เพิ่มเติม
ยัง
ยังอยู่เนาะ เอาจังได้ก็สู้ๆเด้อน้องหลาเด้อเอาบุญขึ้นมาปาก่อนเด้อ
นะ
โดยเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
น้อยสบายดี
โดยสู้ๆ เอาน้องเตี้ย
สบายดี
มาดี น้องเกียร์กามใหญ่ <laughs> เออเออไปน้องน้อง อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามอยู่ต้นโฮมคามคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่านั่ง หลบแดดหลบฝนพี่น้องเอ้ยมัน ฮ้อนเนาะ อ่า พระชาพี่น้องวนกับบ่มีหยังหลายมื้อนี้มาเยี่ยมมายามน้องลูกปลา อ่า เอาของฝากของตอนมาให้เนาะมาก็มาแต่เยี่ยม ทาง ชาวนาเนาะ อ่าหรือว่าน้องนาเพิ่น ให้มันเตรียมพร้อมแล้วไปสมโนก็เรียบร้อยไปแล้วท่านนะครับพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วแต่มื้อเดินทาง ว่าจะเดินทางมื้อใดพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องคลิปนี้ลาก่อนลาพี่และน้องเพียงสนิทก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีวัดสุขสู่คนเด้อพี่น้อง อ้าโตพี่น้องเอ้ย เนาะหลังจากออกมาเตือนน้องลูกปลา โอ้ คิดว่าผู้ชายสิดอกผู้หญิงสิบ่น่ะ โอ้ ยาย ว้าโตพี่น้องเอ้ย ขึ้นกก ไม่สูงแท้นี่คือสร้างขึ้นได้แท้นี่ <laughs> โอ้น้องโม บ่แม่นน้องโมป่ะ บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะคิดว่าน้องโม <laughs> ปาดโธ่ บ่น้องโม คิดว่าเจ้าใช่เราเมื่อกี้นะ บ่แม่นเนาะ ปาดโธ่ บ้านน้องโม เนี่ยมาคิดว่าพายุลมใส่สะดอกบ่แม่น คนพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างขึ้นได้แท้เอ้ย ว้า ย่านพายุลนทับบ่ ก็เลยห้านลงเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ ตัดไปเฮ็ดหยังบ่นี่เฮ็ดเตาบ่ โอ้กำลังสิออกเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะมาเห็นพอดีพอดีคิดว่าน้องโมซะดอกคิดว่า ตกใจเบิดเนาะ อยู่หน้าเฮือนน้องโมพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นทางน้องสาวเพิ่นบ่ อ่าน้องสาวน้องโม ผู้ อ๋อเก่งอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อ คอยจับคอยยังเด้อ โอ้ยเสียวน้ำเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เอ้อโธ่ โอ้ มันก็หวาดเสียวเบิดแล้วระวังเด้อคอยจับเด้อ เออ ญาติญาติพี่น้องน้องโมเนาะ เออ จ้างคนบ่ อ๋อน้องโมจ้างพี่น้องเอ้ย ญาติล้มมา ก็เลยเอานี่ออก ให้เพิ่นห่านออก ใส่ทั้งสามีบ่มาเฮ็ดให้บ่ซะ สามีบ่ บ่มีผัว สาวโสดอีก อ้าโธ่ โสดลูกติด <laughs> เออระวังเด้อคอยจับคอยบายเด้อ ระมัดระวังแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยไปก่อนไปก่อนเนาะคิดว่าน้องมูตกใจเบิดเมื่อกี้นี่ <laughs> เมื่อกันเด้อน้องมูเด้อ เด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีกำลังจะออกเมื่อเนาะออกมาแต่บ้านน้องลูกปลาเพิ่น เห็นขึ้นต้นไม้ผู้พี่น้องเอ้ย อ่าเริ่มมาเบิ่งคิดว่าน้องมูสะดอกว่าแม่นเพิ่นน้องมูเพิ่นจ้างเนาะ อ่า พออยากเอาลงย่านมันทับเพื่อนว่าซั่นเนาะยามลมยามฝนพี่น้องเอ้ยเนาะภาษาขออนุญาตเดินทางก่อนพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนสบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันแน่เด้อพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย